สวัสดีครับ วันนี้ผมได้เหรียญหนุมานปีสี่เจ็ดมานะครับ อีกหนึ่งองค์ อันนี้สภาพผิวหิ้งนะครับ ก็คือผิวจะคือสภาพไม่ได้ใช้แต่เจ้าของลักษณะเก็บไม่ดีนะครับ ผิวก็เลยจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ แต่เป็นเป็นพระแท้ยอดนิยม ฟันอ่าฟันเฟืองขอบสตางค์นะครับ อันนี้บล็อกนิยมนะครับ ธงชิดนะครับ สภาพน่ารัก เหรียญสุดยอดประสบการณ์ของหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินบ้านหมี่ลพบุรีนะครับ เหรียญปีสี่เจ็ด อันนี้สภาพผิวหิ้งครับ เดิม ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ แต่ผิวอาจจะไม่ค่อยสะอาดสดใส นี่ครับนิยม ธงชิด เพื่อนๆท่านใดสนใจสอบถามมาได้นะครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพ สวัสดีครับ